ผูกเบ็ดกระชากแบบง่ายๆ สอดจากด้านหลังไปหาด้านหน้า จากนั้นเราจะเริ่มพัน พันสัก 5 ครั้งก็พอ แล้วก็เอาปลายอีกด้านเข้ามาสอดจากด้านหลังไปหาด้านหน้า ครับ ตัวแรกเสร็จแล้ว ตัวที่สองเราก็ทำเหมือนกันครับ สอดจากด้านหลัง เห็นไหมครับ เราก็จะเริ่มพัน พันไปเลยสัก 5 ครั้งครับ 3 4 5 แล้วก็สอดจากด้านหลังไปหาด้านหน้าเหมือนเดิม นี่ตัวที่สองเสร็จแล้ว เรามาต่อตัวที่สามกันครับ ก็สอดเหมือนเดิมอีกนั่นแหละครับ ถ้าใครจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ อันนี้เป็นแค่แนวทางในการผูกนะครับ สอดปุ๊บ นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ 3 ตัว ลองทำดูนะครับ เบ็ดกระชาก สวัสดีครับ